คุณผู้ชมคะเรามาอัปเดตข่าว ไอ ที กันต่อดีกว่าค่ะ ทางเว็บไซต์ Wired นะคะเขาได้รายงานถึงกรณีค่ะแฮกเกอร์ที่สามารถปลดล็อกประตูรีโมทรถยนต์ได้เกือบทุกคันแซมมี่คำคล้านักวิจัยทางด้านความปลอดภัยคอมพิวเตอร์ สามารถประดิษฐ์อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่สามารถโจรกรรมรถยนต์ที่ติดตั้งกุญแจรีโมทแบบ Rolling Code ทุกยี่ห้ออาทิเช่นนิสสัน คาดิแลก ฟอร์ด โตโยต้า โลตัส โฟล์คสวาเกน ไคสเลอร์ ไม่เว้นแม้กระทั่งประตูรถยี่ห้อจินนี่และลิสมาสเตอร์ค่ะที่ใช้กุญแจรีโมทชนิดนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามค่ะเดวิดคาเวลโฆษกประจำ Cadillac ได้ออกมาโต้แย้งว่ารถรุ่นปัจจุบันนะคะของ Cadillac ได้ติดตั้งระบบกุญแจรีโมทแบบใหม่ค่ะที่รอดพ้นจากการโจรกรรมด้วยวิธีนี้เรียบร้อยแล้วค่ะทางเซมี่คำค่าก็ยืนยันว่า Cadillac ก็พูดถูกที่พวกเขาเปลี่ยนมาใช้ Zipset นะคะ Duo Key Lock แบบใหม่ล่าสุดค่ะมีอายุรหัสสั้นนะคะแต่ว่าเขาประกาศออกมาเช่นนี้เพื่อให้บริษัทรถยนต์แสดงความรับผิดชอบอัปเกรดกุญแจให้ไวๆนั่นเอง
ก็คือสมมุติว่าไอ้ keyless หรือว่า rolling code หรือว่า hopping code เนี่ยพอเรากดปุ่มรีโมททีนึงปุ๊บอ่ามันก็จะมีโค้ดออกมาเนี่ยที่ไม่ซ้ำกัน โค้ดมันจะเปลี่ยนทุกครั้งที่มีการกด
อ๋อต่อไปนี้สมมุติว่าหนูใช้ Cadillac
อ่า
หนูมีไอ้ rolling code เนี่ยกดมาไม่ซ้ำกัน
ครับ ครับ
คนอื่นก็ไม่สามารถมาโจรกรรมรถหนูได้ใช่ไหม
จะอ่ามันไม่สามารถที่จะ copy ได้ คือเขาจะ copy สัญญาณแล้วก็ไป replay สมมติว่า
อ๋อ
อ่าแบบสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่า fix code ก็คือจะเป็นโค้ดเดิมๆตลอด
อ๋อ
ตอนนี้พอเขา copy สัญญาณแล้วก็ไป replay เนี่ยมันก็จะสามารถเปิดกุญแจรถนั้นได้
แต่ไอ้โค้ดโค้ดนี่ไม่ใช่รหัสนะแต่เป็นสัญญาณ
ครับ มันมีรหัสที่ใส่ไปในสัญญาณวิทยุ ตอนนี้คือเขาก็สามารถที่จะล่วงรู้รหัสเนี่ยในการกดครั้งต่อไปได้ รถรุ่นใหม่ๆก็จะเปลี่ยนเป็น Dual Key Lock ใช่ไหม
ใช่ค่ะดู Duo Key Lock ในไทยมีขายยังคะ
มีนะครับ
จริงเหรอที่ไหนอะ
อ่าเข้าไป search ใน Google ก็จะเห็นนะครับ มี
ไม่มีแบบ
อ่าละพันสองเองถูกๆฮะ
ไม่ใช่เปลี่ยนรหัสสิไม่ใช่จะไปขโมยรถคนอื่นเนี่ยโจรกรรมปะเนี่ย
อ๋อเหรอ เออ ก็คือถ้าสมมติว่าจะไปเปลี่ยนเนี่ยครับ ก็ต้องให้ทางเจ้าของ
อืม ยี่ห้อนั้นๆเป็นคนจัดการให้
อ่า ถูกต้อง
ซึ่งตอนนี้มี Cadillac ยี่ห้อเดียวที่ทำงั้นถ้าเกิดเราจะมีรหัสแบบนี้เราต้องซื้อ Cadillac ค่ะใช่ไหมคะเก่งมากขอบคุณอาจารย์มากขอบคุณอาจารย์มากค่ะและทั้งหมดนี้นะคะคือข่าว
มีตังค์ไหมเนี่ย ครับผม
ไอ ที ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ